คุณผู้ชมชมมันเนี่ย
อุ้ย
โอ้
ยืดยืดอุ้ยยืนยัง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 ไม่หยุด อุ้ย
โอ้โห ครับกลับมาอยู่กับช่อง win oei channel นะครับวันนี้นี่นะครับเราก็นะครับนี่ เรานะครับก็จะมาทำหอยแมงภู่อบชีส นี่นะครับเป็นหอยแมงภู่ชิลีนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เตรียมหอยนะครับมาใส่ไว้ในจานนะครับนี่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะรอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราจะเอาหอยนะครับ
ไปลวก
ไปลวกกันครับผมนี่ครับแล้วก็
แล้วเราก็จะเอามา
ใส่ชีสนี่
นี่
เป็นชีสอันนี้ครับ
เรามาโรยชีสแล้วก็ไปอบ
นี่นะครับ
นี่ เดี๋ยวเราจะเอาหอยไปลวกก่อนนะคะ
โอเคเราหอยไปลวกกันครับคนตอนนี้เนี่ย เรานะครับก็ต้มหอยเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะเอามาลงหม้อเลยนะครับอ่ะ
เอามันลวกค่ะ
อ่านะครับ เราจะนะครับ
ทำลวกฆ่าเชื้อ
เอาหอยนะครับมาลงหม้อลวกนะครับ
นิดนึงจะได้สุกสุก
เพื่อที่จะฆ่าเชื้อนะครับ
ให้มันสุกเลย
ฆ่าเชื้อให้สุกนี่ เทหมดหม้อเลยแล้วกัน
อืม สักห้านาทีเดี๋ยวเราก็ลวกขึ้น
โอเค สักห้านาทีนะครับเดี๋ยวเราจะมาอบชีสกัน คนนี่นะครับเราจะมาเอาชีสนะครับ เอามาโรยหอยนะครับนี่
รอบๆ
รอบๆเดี๋ยวเราจะเอาไปเข้าเตาอบนะครับ ลูกชีสร่วง อ่า เทโรยเข้าไป
ให้ทั่วๆดูขอบขอบ
นี่ ชีสทั้งหมดแล้วทุกคนดูสิ เทเลยแล้วกันปึ๊บ โอเคครับ
อ่าเกลี่ยเกลี่ยเกลี่ยให้ทั่วๆอืมเกลี่ยเกลี่ย
เทหมดแล้ว ครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเอานี่นะครับไปเข้าเตาอบกันเลย โอเคนะครับนี่เราจะเอาเข้าเตาอบกันเลย โอเคนะครับแล้วเราก็ จะอบประมาณสองนาทีนะครับไป เสร็จแล้วนี่ โอ้โหทุกคนดู โอ้ทุกคน หน้าตาน่ากินมากเลย
ร้อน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 
ดูดูดูทุกคนดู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  นี่ หอยแมงภู่อบชีสของเรา
เราไปเสิร์ฟที่โต๊ะไป
ทำสำเร็จนะฮะ ไป เดี๋ยวเราจะไปชิมโอ้โหทุกคน ดูครับ อืมหอมมากเลยนะครับ มันยัง มันยังร้อนอยู่เลยมาเดี๋ยวลองขอลองชิมหน่อย
ยืด
เฮ้ยทุกคนชีสยืดมาก โอ้ อืม อืม ว้าอร่อยมาก
ทำง่ายมากเลย
ทำง่ายมากครับ แค่เรามีหอย แล้วชีสเข้าเตาอบจบ อืม
ผู้อยู่เบื้องหลัง
ผมก็เรียกเบื้องหลังครับ
อร่อยมาก
ยังออกกล้องเลยว่ะ
อร่อยมาก
อืมอร่อยมากเลยครับ
ไหนลองดูสิยืด
เนี่ยลองลองยืดชีสดู
นี่ขอขอลองหน่อย ขอลอง
อ่า
น้องลองไหม
นี่ทุกคนผมบอกนะ ถ้าเกิดว่ากล้องมันส่งกลิ่นไม่ได้ผมจะส่งกลิ่นให้ทุกให้คุณผู้ชมชมว่าเนี่ย้
อุ ย
โอ้
ยืดยืดอุ้ยยืนยัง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 ไม่หยุด อุ้ย
โอ้โห ยืดมากเลยทุกคน
โอเค
โอเค ทุกคนเราขอตัวไปกินก่อนนะครับ นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปการทำอาหารนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บาย